เอาชุดแรกก่อน ดูวิธีการเขียนนะคะจะได้จำได้นะคะ แล้ว
สี่สิบ
เนี่ยค่ะ เขียนสีแดงไว้ก่อน
ต้องเอาน้ำเงิน
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เสร็จแล้วก็เอาสีน้ำเงินคุณสมพงษ์
ครับผม
คุณสมพงษ์ต้องจิตตั้งมั่นนิดนึง
มัน
อ่าคุณสมพงษ์ดูครั้งแรกเขียน
สี
สีแดงกี่ดวงฮะ
สี่ดวงสาม
สี่ดวง
สี่ดวงเหรอ
สองสอง
สองดวงทีละสี่พูดยังไม่หมดเลย
มีใครสอนคณิตศาสตร์บ้างคะตรงนี้
สามครั้ง
นี่ครบสิบห้ายังคะ
ครบแล้วค่ะ
อ่าทีนี้สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็เอาน้ำ
จดจ้อง จดจ้องให้ดี
ให้แถวตรงกลาง
นะ เอามาลงมาเลย นะเมื่อลงมาสามแล้วก็เขียนไปเลยอีกสาม
เป็นสิบสอง
ลงสามแล้วไปข้างๆอีกสาม
ค่ะ
แค่นี้ก็จบแล้วค่ะเนี่ยสิบสองละ นะคุณสมพงษ์
ครับผม
จำไว้นะ
สี่สามสิบสอง
ทีนี้
สอง
สี่สิบใช่ไหมคะ สังเกตนะสีแดงลงมาเลย
สี่
กี่ดวงคะข้างหน้า
แปดค่ะ
แปดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ลงมาอย่างนี้ก่อน จะได้ลงลงต่อไปได้ เนี่ยค่ะ ลงไปเลย แสดงว่าสีแดงทั้งแถวเลยนะคะ หลังจากนั้น สีน้ำเงินลงมาต่อจากตรงนี้เลยค่ะ
ที่สิบค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะวิธีการเขียน เราจะได้จำได้สีสีก็จำได้แล้ว จำนวนเราก็จำได้ ทีนี้ในส่วนของ สิบห้าดวงนี้ชื่อว่า อะไรนะฮะ สิบห้า ชื่อว่า
รูปะ
รูปา
รูปาวจระจิต
รูปา วจระจิต
วัจระกุศล
วจระจิต
จิตก่อน
จิตก่อน
กุศลไม่เอากุศลไม่เอา
นะ รูปาวจระจิต
ขอจะ
สิบห้า
วัจระจิต
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มสิบสองดวง
อะรู
ชื่อว่า
อะรูปาวะ
เอาอะมาอยู่ข้างหน้ารูใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ อะรูปาวะ
อะรูปาวะ
วัจระจิต
จระ จิต
สิบสอง
สิบสองทุกครั้งจะต้องมีคำว่าจิตจิตจิตเพราะว่าเราเรียนเรื่อง
จิต
จิตเออ อันนี้มรรคสี่ผลสี่นะ
ใช่ค่ะ
มรรคจิตสี่หรือยี่สิบผลจิตสี่หรือยี่สิบอันนี้ว่าได้รวมกันเลยอ่ะมีสี่สิบนะคะสี่สิบนี้ชื่อว่าโล
กุตระโลกุตระ
กุต ระ
จิต
จิต อย่างนี้เลย
แปดหรือสี่สิบ
มรรคผล เป็นเป็นมรรคมรรค
จำชื่อใหญ่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
รูปาวจรจิตอรูปาวจรจิตสิบสอง
อ่ะ จำชื่อใหญ่ได้หมดไหมฮะ
โลกุตระจิตสี่
คุณหนิงหลับตาพูดสิ
ลุไปนะคะ
รูปาวจรจิต
หลับตาค่ะ
ตาค่ะ
นะหลับตา
สิบ
อันที่หนึ่งเหรอคะ
หลับหลับตาค่ะหลับตาเดี๋ยวจะบอกจำนวนเลขให้
รูปาว
หลับตา
อ้าว
จรจิต
หลับตา
สิบห้า
สิบห้าก็
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
รูปา
ท่านทั้งหลายคิดในใจนะ
รูปาวจระจิต
สิบสอง
สิบสองสิบสอง
ไล่ลงมาน่ะ
รูปาวจรจิตสิบสอง
อะ อรูปาวจระจิตสิบสอง
สี่สิบ
สี่สิบอันนี้โล
โลกุตระ
โอ้คุณครูขาเดี๋ยว
กุตระ โลกุตระ
โลกุตระอะไร
จิตค่ะ
เอาโลกุตระจิตถูกไหมพวกเราถูกสาธุ ไม่ผม
อ้าวให้ปรบมือสาธุ
สาธุ
ปรบมือด้วยก็ได้สองอย่าง
ไม่ได้
ไม่เอาปรบมือไม่ได้ปรบมือไปไว้ในคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ต
เอาคุณครูคุณครูกบ
เอ่อ
สิบห้า
รูปาวจรจิตสิบห้าอรูปาวจรจิตสิบสองโลกุตระจิตสี่สิบ
สิบสอง สี่สิบ นั่นน่าสาธุ
สาธุ
รีบพูดเดี๋ยวมันลืม เอาใครเป็นผู้กล้าอีกคุณนวพร
คุณนวพร
ฮะ สิบห้าหลับตาหลับตาสิบห้า
รูปาวจร
สิบสอง
สิบห้า
สี่สิบ
โลกุตระ โน
ไม่มีใครบอกนะฮะไม่มีใครบอก
โลกุตระจิต
โลเลยฮะ
โล
โลสองโลสามโล โลอะไรฮะไม่ได้โลกุต
จิต
จิต
อ่า อ่าโลกุตระจิตสี่สิบอ่าคุณลุงคะ คุณลุง
ขา
รูปาวจรจิต
หลับตา
เท่าไหร่ฮะ
ห้าอรูปา วจรจิต สิบสอง
ค่ะ
โลกุตระจิตสี่สิบ
สาธุ
สาธุ
โอ้โหเนี่ยนะสมเป็นหัวหน้าห้องเราเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ
ต้องรีบไปไม่งั้นลืม ป้าต้อยป้าต้อยได้ป่ะ
ป้าต้อย
รูปาวจร
ต้อย
หลับตา
สิบห้า
สิบห้า
หลับตา โอ้ไม่ไม่หลับตายิ่งไม่ได้แล้วหลับตามจะได้ไหมเนี่ย นะเอาป้าต้อยอ่าน
รูปาวจระ
เท่าไหร่
สิบห้าค่ะ อรูปาวจระจิตสิบสอง โล โลกุตระจิตสี่สิบ
อ๋อนะคุณสมพงษ์
รู้แล้วอ่านหนังสือออก
รูปาวจจิตสิบห้า อรูปาวจจิตสิบสองโลกุตระจิตสิบครับ
เอานะ ต้องรีบไปไม่งั้นลืม <laughs> สาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ
เอ่อขออภัยนะคุณวันธนา คุณจันทนา คุณจันทนา ไหวไหมอ่ะหลับตาดู
ได้ค่ะ
ห้ามห้ามห้ามสะกิดห้ามสะกิด
สี่โมง
เท่าไหร่ฮะ
เปล่า
ได้จะได้เวลาละ คุณนวพร เท่าไหร่ฮะ อีกตัวสุดท้าย
โลกะโล กุตะละ โลกุตระจิต
เอา คุณจันทนา อ่าน
รูปา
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 ไม่คุณ คุณจันทนาลืมตาอ่าน อ่านดังๆอ่ะ
รูปาวจระจิตสิบห้า อรูปาวจระจิตสิบสอง
โล
โลกุตระจิตสี่สิบ
เอาพร้อมกันพวกเรา
รูปาวจระจิตสิบห้า อรูปาวจระจิตสิบสองโลกุตระจิตสี่สิบ
เอาหลับตาขออีกรอบนึงค่ะ
รูปาวจระจิตสิบห้า อรูปาวจระจิตสิบสองโลกุตระจิตสี่สิบ
อันนี้ต้องเป็นทีมเวิร์กใช่ไหมคะมันถึงไปได้ อ้าวสาธุนะคะทีนี้มาชื่อเล็กของเขาแล้วล่ะนะชื่อเล็กนะ สังเกตนะสังเกตนะคะ ข้างบนจะเขียนว่ากุศล วิบากวิปากะนะ แล้วก็กิริยา อันนี้ก็กุศล วิปากะ กิริยา เดี๋ยวนะคะ เอาชื่อของแม่ <laughs> เอาชื่อของแม่มันนำหน้ากัน ดูนะดูบนกระดานนะคะอย่าเพิ่งเขียนนะคะจิตรับอารมณ์ได้ทีละหนึ่ง <laughs> เพราะนั้นดูก่อน รูปาวจระ กุศลจิต นี่นะ ต้องเอาชื่อแม่เข้ามาก่อนนะคะรูปาวจระ กุศลจิต ทันไหมฮะ นะเอาชื่อแม่เขามาก่อนรูปาวจระกุศล
กุศลจิต
ใช่ไหมฮะ วจระกุศลจิตเท่าไหร่ฮะ ห้า รูปาวจระวิปากจิตห้า รูปาวจระกิริยาจิต เอออย่างเงี้ย
รูปาวจระ
รูปาวจระ
จำชื่อจำชื่อทางนี้ก่อนกุศลวิปากะกิริยา นะกุศลวิปากะกิริยา อ่าจำกุศลวิบากกิริยากุศลวิบากกิริยาอย่างเงี้ยนะ นะเหมือนกันถ้าเป็นอรูปานะ เอาชื่อแม่เข้ามาก่อน อรูปากุศล อรูปา จริงมันมีคำว่ากุศลด้วยนะฮะดูดูใน ดูในนี่ค่ะ ดูในหนังสือดูในปกสมุดอรูปาวจระกุศลจิตสี่ อรูปาวจระวิปากจิตสี่ อรูปาวจระกิริยาจิตสี่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาข้างบนเลย รูปาวจระ ดังๆเลยนะฮะ มั่นใจมั่นใจ
รูปาวจระกิริยาจิตห้า อรูปาวจระกุศลจิตสี่
เออนี่สี่นะ สี่นะคะ อะ
รูปาวจระวิปากจิตสี่ อรูปาวจระกิริยาจิตสี่
เออแค่นี้เองขออีกรอบนึงทั้งสองกลุ่มเลยค่ะเอากลุ่มแรกก่อน
รูปาวจระกุศลจิตห้า รูปาวจระวิปากจิตห้า รูปาวจระกิริยาจิตห้า อรูปาวจระกุศลจิตสี่ อรูปาวจระวิปากจิตสี่ อรูปาวจระกิริยาจิตสี่
เออพอคุ้นๆไหมฮะ กุศลวิบากกิริยากุศลวิบากกิริยาวิบากนั้นอ่านเป็นวิปากะวิปากะนะทัดทัดท่องตามชื่อเขานะคะ นะ
รูปาวจระ รูปา
เอาคุณคุณนพพรเอารูปาสิบห้าบอกชื่อมาด้วย รูปาวจระจิตสิบห้าคือ พยายามอย่ามองนะหลับตานะไหวไหมไหวไหมไหวไหม
วิบากห้า
รูปาวจระ
เดี๋ยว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 นะคะเดี๋ยวนะคะ ท่านที่ท่านที่ไม่ได้เรียกชื่อ ขอความกรุณาคิดในใจ <laughs> นะ อ้าวคุณนวพร
รูปาวจระ วัจระ กุศลจิต ห้า
ค่ะ
รูปาวจระ วิ วิปากจิตห้า
ค่ะ
รูปาวจระกิริยากจิตห้า
สาธุอุ้ยเห็นไหม